สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอสบอก บอสบอก แล้วบอสมันเป็นใครวะวะ และเทปนี้นะครับบอสจะมาเล่าถึงเรื่องน้ำวิตามินนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เราก็เลยให้คนไปหาซื้อน้ำวิตามินมาเพื่อ เอ่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้แข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำวิตามินนะครับ มันมียี่ห้ออะไรบ้าง และมันมีแบบไหนบ้าง เราควรจะกินน้ำวิตามินแบบไหนให้เหมาะกับร่างกายของเรานะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ก็เลือกมา เจ็ด แบรนด์นะครับ หลายๆ คนอาจจะงงนะครับเวลาเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อ อยากจะหาน้ำวิตามินกินสักหนึ่งขวดนะครับ เราจะเลือกแบรนด์ไหนดี หรือว่าเราจะเลือกขวดไหนกินดีนะครับ วันนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีแบรนด์อันนี้เนาะวิตาเดย์นะครับ ที่เราหามาได้วันนี้เนาะจะมี หก รสชาตินะครับทิปโก้นะครับของเขาเราหามาได้ หนึ่ง รสชาตินะครับแมนซัม สองรสชาติครับผม แล้วก็ของบลูวันนี้เราเอามา สาม รสชาติ ของ ดี อาร์ Drink ครับก็มี สอง รสชาตินั่นเอง และก็มีเพอร่าวิตามิน ก็ของยันฮีนะครับ มีทั้งหมด สาม รสชาตินั่นเองครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากผมขอเลือกกินของ วิตาเดย์ก่อนครับ วิตามิน water วิตามินสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวิตาเดย์นะครับ น้ำเลมอน วิตามินซี อ่า อ่ารสชาติค่อนข้างมีความแบบ อมเปรี้ยวหวานนิดนึงนะครับ ต่อไปเรามาวิตามินซีเหมือนกันของวิตาเดย์เนาะ ความต่างของมันเนาะ อันนี้ก็คือสีชมพู จะเป็นรสชาติพีช เป็นวิตามินซีเหมือนกับอันที่ผมกินเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้มีกลิ่นของพีชนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นกลิ่นเลมอนนะครับ โอเค อันเนี้ยกลิ่นพีชจะนำมาสำหรับคนที่ชอบกลิ่นพีชนะครับ อันนี้แค่ดมก็ จะได้กลิ่นพีชขึ้นมาเลยนะครับ อันนั้นเหมือนกลิ่นพีชอะคือกลืนเข้าไปแล้วอะน้ำมันลงไปแล้วอะแล้วหายใจยังเป็นกลิ่นพีชอยู่เลยตอนเนี้ยมาดมดิ ไม่กลิ่นไหม อุ้ยกลิ่นพีชไม่หอมไหมหรอ
ปากมึง
เอ่อวิตซีซีซีอันนี้เขาบอกว่าเป็น herbal water ก็เป็น C เหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็น C รสเก๊กฮวย อืม มันเป็นเก๊กฮวยอ่ะ คือเก๊กฮวยมัน ถ้าเรากินตามร้านทั่วๆไปมันจะเป็นแบบเก๊กฮวยที่มันออกหวานเนาะ แต่เนี้ยเป็นเก๊กฮวยออกเปรี้ยวอ่ะ มันก็จะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย เก๊กฮวยเหรอวะ แต่ถ้าใครอยากกินวิตามินซีแล้วชอบกินเก๊กฮวยก็ก็อาจจะชอบก็ได้ครับสำหรับกินนี้ แต่ผมรู้สึกว่ามันงงไปนิดนึง อืม เก๊กฮวยออกเปรี้ยวนะครับ อ่าสำหรับสาวๆนะครับ ใครที่อยากจะกินคอลลาเจนให้ผิวหนังดูรู้สึกปึงปังดึงดังนะฮะ ก็คอลลาเจนตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับสำหรับวิตาเดย์นะครับ สูตรคอลลาเจน C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคอลลาเจนมากกว่า สองพัน มิลลิกรัมบวกๆนะครับ ออกเปรี้ยวอ่ะก็มีความแบบสดชื่นอ่ะมันรู้สึกว่าแบบผิวหนังมันแบบตุบๆอ่ะ มันเหมือนแบบ มันจะปึงปังออกมาอ่าเรามีวิตามินต่อไปเนาะเครื่องดื่มรสชาผสมวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี หนึ่ง แล้วกรดโฟลิกไบโอตินและ บี สิบสอง กลิ่นชานมไต้หวันอ่าค่อนข้างมีเยอะมากเลยนะ เฮ้ยมันมีกลิ่นมันมีกลิ่นคาเฟ่อยู่ข้างในอ่ะ <laughs> มันมีกลิ่นชากลิ่นชานม เอาเหมือนชานมน้ำแข็งละลายอ่ะ <laughs> มันเหมือนชานมน้ำแข็งละลายมันคือแบบเอออยากจะมาชานมแหละแต่ด้วยความที่เขาต้องโบรว่าของเขาเป็นเครื่องดื่มวิตามินอะ มันก็ต้องมีวิตามินนำเนาะและชานมอ่ะคือส่วนประกอบมันก็เลยเป็นชานมที่น้ำแข็งละลาย ทำไมเราต้องกิน B วิตามิน B นะครับมันสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะครับมันจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราในหลาย ๆ อย่างนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจาก C ตรงที่แบบ C อ่ะเขาจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันในเรื่องของป้องกันการเป็นหวัดอะไรอย่างงี้เนาะ C ก็ C ก็จะตอบโจทย์เนาะ โอเคแล้วเรามา B ตัวสุดท้ายของวิตาเดนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น Compact นะครับส่วนประกอบของเขาก็จะมีโคแซนเทมัมเครื่องดื่มเอ้ยมีมีแก้งฮวยผสมด้วยมี บี สาม บี หก บี ห้า บี หนึ่ง กรดโฟลิกและไบโอตินและ บี สิบสอง ค่อนข้างที่คล้ายๆกับกลิ่นชาไต้หวัน เออนี่ก็กลิ่นเก๊กฮวยแหละจริงๆ อ่าเป็นแบบอันนี้มันเฝื่อนอะ ถ้าแบบเก๊กฮวยอันนั้นจะตอบโจทย์มากกว่าที่เป็นสีมีเก๊กฮวยนะฮะอาวีเดย์หกรสชาตินะครับเนี่ยส่วนตัวกินตัวนี้อยู่จะแบบกินเป็นประจำเช้ากลางวันเย็นสำหรับน้ำวิตามินของวิตาเดย์นะครับสนนราคาอยู่ที่ขวดละยี่สิบบาท นะครับลองซื้อกินได้นะครับและต่อมานะครับเรามาน้ำวิตามินของทิปโก้นะครับเขาเคลมชื่อว่าเป็น Inno Drink นะครับวิตามิน ซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์บวกตัวนี้กินแล้วน่าจะนอนหลับได้แบบดีนะครับรสชาติของเขานะครับเป็นรสชาติองุ่นขาวจากน้ำองุ่นขาวเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมกับวิตามินรวม L-ทีอานีนและซิงค์กลิ่นส้มยูสุแล้วก็ใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลเดี๋ยวเรามา test กลิ่นกันก่อนเลย มึงเหมือนไอ้เนี่ย เกมบวยอะ <laughs> เกมเกมบวยแสงชัยอะ <laughs> ไม่ไม่แบบมันมีความเปรี้ยวไง
ผมอยากได้ข้าวต้มเลยครับ
เอาข้าวส้มมาให้ผมหน่อย <laughs> มึง ถ้าร้อนนี่ใช่เลย หมูเกียมบวย มันเปรี้ยวเลยแบบมันเหมาะสำหรับคนที่แฮงมากๆเลยอะในราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับทิปโก้รส ส้มยูสุและองุ่นขาวสกัด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อมาเป็นเครื่องดื่มแมนซัมนะครับเป็นวิตามิน water เนาะที่แบบเป็นผู้ชื่อมาเลยว่าเป็นวิตามิน water ที่จะมีเบต้ากลูเคนวิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สังกะสีแร่สังกะสีหรือ zinc นะฮะก็ช่วยถึง เรื่องลดระยะเวลาการเจ็บป่วยและมันก็จะช่วยเสริมสร้างแบบการมองเห็นที่ดี อืม เออมันมีรสชาติความหอมเย็นอ่ะพอกินแล้วรู้สึกว่ามันมันเย็นในหลอดลมในหลอดหลอดอาหารของเราอะว่าแบบเอ้ยน้ำแม่งไหลไปถึงตรงไหนแล้วอะแล้วมันก็หอมด้วยเอออันนี้แบบเอ้ยกลิ่นดีนะแมนซัม ต่อมาแมนซัมอีกหนึ่งขวดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอาซาอิเบอร์รี่อันนี้มีวิตามิน A E และ zinc เขาบอกว่าน้ำตาลศูนย์กรัมอะไม่มีน้ำตาลนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้เหมือนกินนะเนี่ย ซูกัสอะ ซูกัสรสเบอร์รี่อะ กลิ่นกลิ่นเดียวกันเลยแต่ในเวอร์ชันที่เป็นน้ำวิตามินแมนซัมยี่สิบบาทนะครับมีสองชาตินะครับอันนี้แบบกลิ่นแบบ กลิ่นหอมแต่ผมอธิบายความหอมมันไม่ถูกอะมันเป็นกลิ่นหอมแล้วเหมือนแบบมีความเย็นแล้วก็ อาซาอินี่ก็จะให้กลิ่นความแบบเหมือนเรากินซูกัสในเวอร์ชันน้ำนั่นเองนะครับสำหรับแมนซัมสองขวดบลูมีสามแบบมีพีชครับ fruity แล้วก็ green apple นะครับเราเริ่มกินที่อ่ะพีชเลย พีช C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับ no sugar นะครับเป็น C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มี บี สิบสอง บี หก และ บี สาม ด้วย ก็คือส่วนมากถ้ากลิ่นพีชนะกลิ่นของเขาอะค่อนข้างที่จะออกนำอยู่แล้วอะ อืม จะบอกว่าของบลูกลิ่นพีชนี้นะครับเปรี้ยวมากกว่าวิตอเดย์แบบถ้าใครที่ชอบกินเปรี้ยวๆก็จะแนะนำกินบลูแต่ถ้าใครชอบกินพีชที่แบบไม่ได้เปรี้ยวมากก็จะให้แนะนำไปกินนู่นวิตอเดย์ ครับต่อมาเป็นกลิ่น fruity ที่มี บี สาม บี หก บี สิบสอง fruity เป็นน้ำวิตามินกลิ่นผลไม้รวมนะครับถ้าใครคิดรสชาติไม่ออกนะครับแล้วหรือว่าใครกินซูกัสนะครับจะเป็นซูกัสสีเขียวกลิ่นผลไม้รวมนั่นเองครับผมสำหรับ Blue Fruity น้ำวิตามินตัวนี้ครับสุดท้ายของ Blue ครับ Green Apple ก็มี C สองร้อย และ บี สาม บี หก บี สิบสอง เหมือนกันอันนี้คือส่วนมาก Blue เขาจะมาทุกวิตามินเลยเนาะก็คือมี C และ B อยู่ในอันเดียวกันเลย อ่า Green Apple เขียวครับ อันนี้กลิ่นเมเปิลค่อนข้างที่จะหอมแล้วก็ชัดมากๆครับสำหรับตัวบลูอันนี้ ถ้ากินเย็นๆกว่านี้ จะสดชื่นมากๆ จบไปครับสำหรับสามรสชาติของบลูนะครับ ราคาของบลูอยู่ที่ขวดละ ยี่สิบ บาทนะครับ ปึ้ง ต่อไป เรียดิงครับ จึงมีสองรสชาติ วิตามิน B สูง L-Carnitine กับวิตามิน C สูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาแยกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ จะมี C นะครับ ก็จะเป็นขวดสีเขียวฟ้านี้นะครับ ถ้าใครจะกิน B ก็เป็นขวดที่เป็นสีที่แบบหลากสีนะครับของ Ria Drink นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมตัว ผมกิน C ก่อนแล้วกัน นี่ฝานี้เขาจะแบบ carry ง่ายนะ อันนี้ไม่เป็น C อันนี้แค่กลิ่นก่อนเนาะ C สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นของเขาอะมันเป็นกลิ่นที่หวานอะ มันมันเป็นกลิ่นหวาน น้ำตาลใบเตยอะ เออมันเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนน้ำต้มใบเตยอะแต่วิตามินซีนะ เพราะว่าตัวปกติเลยส่วนมากเราเวลาแบบพูดถึงวิตามินซีมันต้องเป็นกลิ่นส้มกลิ่นเลมอน อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่นี้เป็นวิตามินซีที่มีกลิ่นของน้ำต้มใบเตยสำหรับ C ของ Ria Drink ครับ แล้วก็ มา B ของเขานะครับ อ่าถ้าเป็น B ก็จะมีความแบบมีความกลิ่นเปรี้ยว แล้วรสชาติก็จะเปรี้ยว ถ้าสมมติว่าเราไม่เห็นสรรพคุณของเขาที่ขวดเนาะ แล้วเราให้เรากินแค่น้ำอะเราจะรู้สึกว่าวิตามิน B ที่เขาเคลมไว้อะมันจะให้วิตามิน C กับเรา แต่ส่วนอันเนี้ยจะเป็นวิตามิน B แต่มันแบบสลับกัน ลองไปชิมดู สำหรับน้ำวิตามินของ ดี อาร์ Drink นะครับ จะอยู่ที่ขวดละ สิบแปด บาทนะครับผม ต่อมาที่เป็นเพอร่านะครับ เพอร่าอันนี้เขาเป็นแบรนด์น้ำดื่มน้ำแร่นะครับ เพอร่า เพอร่า
น่ากลัว
เอามาเพอร่ามีมีวิตามินเอาเป็นน้ำวิตามิน water นะครับที่มีสารสกัดจากใบแปะก๊วยกลิ่นส้ม และมีสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่กลิ่นองุ่นเคียวโฮสองรสชาตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่รสชาตินี้น้องหามาได้สองรสชาติเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามากินใบแปะก๊วยกลิ่นส้มก่อน เขาเป็นน้ำวิตามินนะครับที่มี B และ C บวกกัน กลิ่นส้มนะครับ โหอันนี้กลิ่นส้มอ่ะ กลิ่นส้มแบบดีดออกมาเลยอะ เหมือนแบบมึงมีเพื่อนนั่งกินส้มบางข้างแล้วเอาแบบเอาเปลือกส้มมาบีบใส่หน้ามึงอ่ะแบบเป็นละอองออกมา
เขาคิดว่ามึงเป็นยุง
เออเป็นฟุ้งๆออกมาอย่างนั้นอ่ะ รสชาติก็จะเป็นส้มที่ ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะเป็นส้มที่ออกหวาน แต่กลิ่นอ่ะเหมือนมีเปลือกส้มมาบีบใส่หน้าอ่ะต่อมาเป็น สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่กลิ่นองุ่นเคียวโฮถ้าพูดถึงโกจิเบอร์รี่เนาะ มันจะบำรุงสายตาเนาะคำว่าโกจิเบอร์รี่ มันจะสายตาดี อันนี้ไม่กลิ่นองุ่นเคียวโฮ เคยกินในเครื่องดื่มที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็จะกลิ่นเดียวกันอ่ะเราไปหาซื้อได้นะครับสำหรับเพอร่านะครับเพอร่านะครับน้ำวิตามินในราคา สิบเก้า บาทนะครับเรามาซื้อได้นะครับอ่ะมาถึงกันแบรนด์สุดท้ายนะครับสำหรับน้ำวิตามินของ ยันฮีนะครับ และหลายคนอาจจะรู้จักยันฮีในนามของโรงพยาบาลเนาะมีสามแบบนะครับก็จะมีกระชายขาวกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวนะฮะแล้วก็จะมีเป็นน้ำวิตามินเฉยๆแต่เขาไม่ได้บอกกลิ่นมานะครับแล้วก็น้ำดื่มวิตามินซีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมตัวเนี้ยจะเป็นวิตามินเฉยๆตัวเนี้ยจะเป็นวิตามินซีตัวเนี้ยจะเป็นวิตามินกระชาย ขาวกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวก็คือให้ ซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองที่อ่ะ C ผมจะเริ่มที่ C ครับผมผมชอบกินวิตามินซี ก็ฝาอันนี้เหมือนกันเลยนะครับที่แบบออกแบบมาให้เราหิ้วได้แบบพกพาสะดวกอ่ะกระชายขาวกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว กลิ่นแบบกลิ่นกระชายอ่ะกลิ่นกระชายที่อยู่ในขนมจีนน้ำกะทิอ่ะ โหเขาบอกว่ามันกลิ่นน้ำรสชาติน้ำรสน้ำผึ้งมะนาวใช่ป่ะแบบกระชายน้ำมากเลยถ้าอันนี้มันเหมาะกับคนที่ชอบสมุนไพรไทยอ่ะอันนี้กลิ่นกระชายแบบแรงมากเลยอ่ะกลิ่นแบบตะโกนว่ากระชายอย่างเงี้ย ต่อไปเป็น C ตัวนี้ C แบบเฉยๆ C แบบที่ไม่มีกระชายเลย อ่ะอันนี้เป็น C ที่แบบมีกลิ่นออกหวานอ่ะ ก็รสชาติมันก็จะออกเฟื่อนๆหน่อยอ่ะเขาบอกผสมน้ำเฉาก๊วยสกัดเออเออมันก็มีกลิ่นแบบความหวานแบบเฉาก๊วยเฉาก๊วยอ่ะแต่ก็ ก็เฟื่อนๆอ่ะมาตัวสุดท้ายที่เป็นน้ำวิตามินเฉยๆก็มีน้ำเก๊กฮวยสกัดตัวนี้ แต่ไม่มีกลิ่นนะแบบเหมือนน้ำเปล่าเลยอะ แล้วก็ไม่มีรสอะเก๊กฮวยสกัดอันนี้เหมือนกินน้ำเปล่าแต่เขาบอกว่ามันมีแบบพวกวิตามินอยู่ด้วยนะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสถ้ากินเฉยๆก็คงจะแบบเอ้ยกินน้ำเปล่าเปล่าวะแต่มันเป็นน้ำวิตามินนะครับของยันฮีนั่นเองครับอ่ะ ก็สำหรับน้ำดื่มวิตามินของยันฮีนะครับราคาอยู่ที่ขวดละสิบเจ็ดบาทนะครับก็เราไปหาซื้อกินได้นะครับผมโอเคครับสำหรับเจ็ดแบรนด์นะครับถ้าเป็นส่วนตัวของผมเองนะครับเวลาผมเข้าไปซื้อน้ำวิตามินกินนะครับถ้ามีวิตาเดย์กลิ่นซีลองร้อยเปอร์เซ็นต์กลิ่นเลมอนผมก็จะเลือกซื้อน้ำวิตามินอันนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาอ่ะค่อนข้างที่จะกินง่ายมีความเปรี้ยวเลมอนมีความหวานจากสารให้ความหวานอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีวิตามินอยู่ในขวดนี้อยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะกินง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ลองลงมาถ้าสมมติอันนี้หมด เราก็จะมากินของบลูครับกลิ่น fruity ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นของผลไม้รวมเนาะแล้วก็ตัวแอปเปิลเขียวครับค่อนข้างที่จะหอมกินง่ายเหมือนกันลองลงมานะครับถ้าจะให้กินน้ำวิตามินอีกก็จะกินของแมนซัมที่มี zinc แหละพอรสชาติมันเออมันหอมเดี๋ยวจะกินอันเนี้ยฝาแดงอันเนี้ย วิตามิน water ที่มีเบต้ากลูแคนวิตามินซีสูง แล้วก็มี zinc ถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากลองกินน้ำวิตามิน ก็ไปลองหาซื้อได้นะครับว่าคุณชอบกินไหนรสชาติไหนชอบวิตามินตัวไหน C หรือ B หรือ zinc หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไปหาซื้อกินดูกันได้นะครับสำหรับน้ำวิตามินนะครับก็โน้ตข้างหลังนะครับที่บอกไปว่าก็กินไปเถอะ เจ็ดแปด ขวดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรกินเยอะขนาดนั้นนะครับเราก็ควรกินน้ำน้ำเปล่าเนี่ยแหละให้มันปริมาณให้มันพอดีน้ำวิตามินที่พอดีคือของทุกอย่างอ่ะมันควรที่จะกินในปริมาณที่มันพอดีพอดีกับร่างกายเนาะมันไม่ควรที่จะกินอะไรหนัก มากๆอย่างเงี้ยครับมันจะจากผลดีอ่ะมันจะกลายเป็นส่งเป็นผลเสียให้กับเราได้ก็ถ้าใครนะครับถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับให้บอกว่าบอสบอกและเทปหน้านะครับบอสจะมารีวิวอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บอสบอก แล้วบอสมันเป็นใครวะวะวะ